เคก็กราบสวัสดีเลยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกมที่เรียกว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นเกมที่หัวร้อนมากเลยนะครับหรือว่ามันเป็นเกมที่เล่นโคตรยากเลยนะครับผมเอาจริงสำหรับผมเนี่ยไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนผมก็สามารถเล่นผ่านแบบง่ายดายนะหรือว่าผมเป็นคนที่แบบอ่าเรียกว่าถ้าพูดง่ายก็ไม่ใจร้อนนะครับเอาแบบผมเล่นได้ทุกเกมเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมนี้ดูนะครับว่าเกมนี้มันจะยากแค่ไหนวะฮะโอ้ยแม่งบ่นกันชิบหายเลยว่าเกมนี้มันเกมโคตรยากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับทุกคนเบิ่งตาดูเลยนี่กดเข้ามาแล้วนี่ไงเด้งดึงโอ้ยมันก็แค่เกมมาริโอปะเนี่ยแล้วก็นี่ไงกระโดดข้าม easy easy จัดเลยนี่เอา <laughs> แค่ โอ้ยเมื่อกี้ทุกคนมันเป็นแค่ภาพลวงตาเมื่อกี้ทุกคนแค่แบบนี่ <laughs> แหมเอาใหม่เอาใหม่นะแหม พูดนิดหน่อยเองมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนี่ เอาไอ้สัตว์เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ครับทุกคนมามามา ไอ้มันต้องแบบโอ้ยอ๋อได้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 ดิ <laughs> ไม่ยากตรงไหนวะนี่เห็นปะไม่ได้ยากเลยวู้เกมนะแหมแบบนี้นี่โอ้ถ้าผมกระโดดแบบนี้ล่ะเอ้ยนี่เป็นยังไงเล่า <laughs> โอ้โหแม่งทำเรียนเหมือนเซียนมาทุย ทำเซียนเหมือนเคยเรียนมาโอเคได้นะจังหวะนี้อันนี้ยังไงกูว่าแล้วอะไรไงต่อโอ้โห easy เอาอะไรวะยืนไม่ได้เหรอแล้วมันกดนั่งอันนี้คือจะนั่งโอ้นี่ไงนั่ง <laughs> ง่ายเกินเนี่ยแล้วยังไงต่อ เอากระโดดทับดิพี่แม่อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะเอาดิเอาเฮ้ยเอาเอา what the fuck อะไรวะเนี่ยเอานี่ทับดิพี่เนี่ยเนี่ยเอ้ยไม่ทับอ่ะอะไรของมันวะเนี่ยโอเคอันนี้อันนี้คืออะไร อ่าอ๋อ เราต้องวิ่งไปหาก้อนหินใช่ปะแล้วก็แบบนี้ easy เอากูตายเฉยโอเคไม่เป็นไรครับทุกคนหรือว่าผมจะมาสาธิตให้ทุกคนดูนะเอาจริงผมก็ไม่ได้อยากจะมาโชว์โหดหรอกเดี๋ยวน้องหลายคนก็บอกว่าพี่ทำไมพี่โหดกันครับเนี่ยโอเคนะได้อยู่จังหวะนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ไง easy <laughs> ง่ายเกินมาดิมาอ่าอันนี้ผมว่ามัน แปลกๆเลยเนี่ยถ้าโดดลงไปผมตายนอนหุ้ย กูว่าแล้วเกือบเกือบเกือบได้อยู่ได้อยู่มันต้องทำยังไงเนี่ยโอ้โห มันยังไม่ผ่านนะโอเคได้เฮ้ยตายไม่ได้อยู่นี่เฮ้ย แม่งเอ้ยมันกะจะกูลงไม่ได้เนี่ยโอเคมาทุกคนเอาใหม่เอาใหม่นี่ไง อืมเอาใหม่ทุกคนอย่าใจเย็นใจเย็น <laughs> โอเคโอเค มันยากขนาดนี้มึงสร้างให้ใครเล่นเนี่ยโอเคได้แม่งเอ้ยได้อยู่ครับจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงไม่ไม่โดนหรอจริงปะเนี่ยมึงโกหกกูใช่ไหมเนี่ยถ้าผมกระโดดขึ้นไปมันแทงผมตายแน่นอนใช่ปะ นี่ นี่นี่ <laughs> อย่าอย่าดิใจใจเย็น <laughs> จะพลาดอยู่แล้วเอาใหม่เอาใหม่มานี่ครับโอ้โห มาทำไงนะเมื่อกี้ผมจำโอ้ ผมจำไม่ได้ดิโอ้ยกูจำไม่ได้แล้วมันต้องทำแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผ่านผ่านปะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าผ่าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยแป๊บนึงนะ มันต้องโอ้โห <laughs> ใจเย็นๆครับทุกคน เฮ้ยเราต้องก้มใช่ไหมเนี่ยถ้าเราไม่ก้มนี่เรา โดนแทงตายไปเนี่ยน่าจะน่าน่าจะใช่แหละครับทุกคน <laughs> นี่เอ้ยใจเย็นใจเย็นครับนี่นี่โอ้ย easy ยิดแม่เอาได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ครับนี่ไงเราต้องรออยู่ตรงนี้เพราะว่ามันจะเพิ่ไอ้เชี่ยแม่งมึงตามกูไม่บอกเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ครับทุกคนมามามาครับทุกคนเรียกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่การสาธิตในการเล่นเกมนี้นะครับเผื่อน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะเห็นป่ะเนี่ยชิวๆโอ้โหเล่นทีเดียวก็ผ่านแล้วเกมเนี้ยถามจริงมันจะยากอะไรขนาดนี้เนี่ยแป๊บนึงนะ อ่านี่ไงเป็นยังไงล่ะ step พี่มันโหดมากเลยครับน้องนี่แล้วก็ตรงนี้ก็แค่ก้อนหินโง่ๆนะครับเห็นปะ โอ้แล้วก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมผมต้องไปไล่หินกลับมากระทืบผมด้วยนะโอเคแต่ได้อยู่จังหวะนี้ไม่พลาดครับทุกคนเนี่ยมันอยู่ในการคำมันอยู่ในการคำนวณไว้หมดแล้วแป๊บนึงเมื่อกี้เนี่ยผมอาเรียกว่าจะสาธิตว่าถ้าเราไม่อยู่แบบถูกตำแหน่งเนี่ยทุกคนอาจจะโดนเรียกว่าเจ้าอาเรียกว่าเหล็กแหลมแทงตายได้นะครับเข้าใจปะเข้าใจปะน้องๆเนี่ยเออฟังพี่ด้วยเนี่ยประมาณแบบนี้แล้วก็นี่เป็นยังไงล่ะมันอยู่ในการคำนวณไว้หมดแล้วครับน้องๆ <laughs> แล้วก็นี่เฮ้ย what the fuck จะผ่านจริงปะเนี่ยเล่นครั้งแรกนะเนี่ยเอ้ยจะไม่ตายเลยตายไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยผ่านได้แป๊บนึงนะเนี่ยผมอยากจะรู้มากเลยถ้าเราแบบไม่ก้มเนี่ยเราจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับนี่อันเนี้ยอันนี้ เนี่ยโอ้โหตายตายตายโอเคโอเคก้มก็ก้มก้มก็ก้ม <laughs> ได้อยู่นี่ไงมันต้องค่อยๆไปนะครับทุกคนเรียกว่าอย่ารีบอย่ารีบคนเราเนี่ยมันเรียกว่ามันมีการรักชีวิตหน่อยนะครับแบบนี้ไงเออใจเย็นๆเหล็กมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกกระจอกเกินเกมเนี้ยนี่ไงอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนี่อุ้ยนี่เดียวครับทุกคนอย่าใจเย็นอย่าเย็นอุ้ยอย่าใจร้อนสินี่ไงตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมตายแหม กระจอกแม่ง เฮ้หนามโง่ๆแล้วก็อันนี้คือทำอะไรนะไอ้โอ้โห แม่งเราต้องรอไอ้นั้นมันตกลงมาแป๊บนึงนะเราต้องกันนี่เออเออได้ได้จังหวะนี้โอ้ยผ่านจริงเฮ้ย what the fuck อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรครับทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่งกูงงไปหมดแล้วนี่แล้วก็แป๊บนึงนะ เอให้กดแบบนี้ มันต้องให้กดค้างอะดิหรือว่าเราต้องจำไว้ว่ามันอ่าเรียกว่าที่เหยียบมันอยู่ตำแหน่งไหนอะใช่ปะใช่ปะเนี่ยเฮ้ยน่าจะใช่นะอ่าเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ามันมีบล็อกตรงไหนบ้างอ่าใช่ใช่ใช่เราต้องใช้สมองหน่อยนะครับทุกคนโอเคแบบนี้ แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะรออุ้ยนี่ไงสามารถกระโดดข้ามได้ป่ะทุกคนเอ้ยตรงนี้ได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 ้ปะเนี่ยมันอยู่ตรงเอ้าเฮ้ย ก็มันอยู่ตรงกลางไม่ใช่หรอเนี่ยเอ้ยใช่แล้วทำไมผมกระโดดไม่ถึงวะน่าจะใช่แหละแป๊บนึงนะเราก็อยู่ตรงนี้โอเคอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปรับให้เหมือนเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงกลางนะเออกูจะติดอ่างทำไมวะเนี่ย <laughs> เล่นเกมทีไรติดอ่างนี่ไงได้แล้วนี่อุ้ยแป๊บนึงนะ <laughs> กระโดดไม่ถึงว่ะ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราตรงนี้ก็ได้นี่ใช่ป่ะมันจะมีบล็อกอยู่ตรงนี้โอ้โหแม่งยิ่งสูงยิ่งหนาว่ะแป๊บนึงนะเนี่ยโอ้ย <laughs> มันหาไม่เจอว่ะบล็อก <laughs> ไม่แป๊บนึงนะ เราต้องคำนวณใหม่ว่ะแป๊บนึงนะมันให้ทำยังไงนะอย่าบอกนะว่าให้เรากดตรงนี้เรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็กระโดดไปตรงที่มันจะแสดงผลใช่ปะเนี่ยถ้ามันใช่นี่กูแบบอัจฉริยะนะครับทุกคนโอเคนะรอแป๊บนึงเนี่ยเฮ้ยได้เฉยครับทุกคน <laughs> แบบนี้ก็ easy ดิมัน ไอ้เชี่ย แม่งเหล็กแหลมมาจากไหนวะ โอ้โหแล้วมันต้องทำยังไงนะเมื่อกี้ <laughs> งงไปหมดแล้วครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่ผมคิดว่าน่าจะรอนะตรงนี้ใช่ปะโอเคโอเคถ้าเรียกว่าอ่าสมองผมมันไม่แปรปรวนนะอ่าตรงนี้ตรงนี้แล้วก็กระโดดเลยใช่ปะ นี่ไงเจอเฮ้ยโอ้ยมันลื่นน่ะ รองเท้ามันลื่นครับน้องๆโอเคตอนนี้เหลืออีกสองชีวิตนะได้อยู่ยากได้อยู่รอรอรอ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงได้แล้วแล้วก็ต้องรีบกระโดดนะครับเพราะว่ามีเหล็กแหลมเนี่ยเป็นยังไงล่ะเฮ้ยผ่านเฉย แป๊บนึงนะด่านนี้คืออ่ากระโดดนี่กระโดดไม่ตายก็ตาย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 ก็ตายตายก็ตายอ่ะมามามาแป๊บนึงนะมาให้โอ้ยโอเครอรอ กระโดดโอ้โหกระโดดก็ตายอยู่เนี่ย โอ้โหแล้วมันทำไงโอ้โหกูตายอยู่ดีอะทุกคนครับด่านนี้โอ้ยมันต้องทำไงนะแป๊บนึงนะกระโดดจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยแม่ง อ่าแป๊บนึงนะขอคิดหน่อยขอคิดหน่อยอ่ากระโดดแบบนี้มันก็ไม่มานะกระโดดแบบนี้มาปะ แป๊บนึงนะ กระโดดผมก็ตายดิเฮ้ยนี่ไงอ๋ออย่าบอกนะว่าเราต้องรอให้ตัวนี้มันพุ่งไปข้างหน้าแล้วเราค่อยตามไปทีหลังอะยากนะทำไปเล่นไป <laughs> แต่ได้อยู่อันนี้โอ้โห จะผ่านอยู่แล้วนี่ไงโอ้เราต้องรอโอ้โหแม่งอย่างแรงเลยว่ะ แล้วใครจะเล่นได้เนี่ยมึงสร้างให้ใครเล่นวะกูถามจริง นี่มันพึ่งด่านที่เท่าไหร่วะทุกคน <laughs> มันถึงครึ่งทางหรือยังอ่ะเนี่ยเราต้องรอให้มันพุ่งไปนะโอเคแป๊บนึงนะนี่ได้โอ้ยมึงจะกระโดดสูงหาแม่มึงเลยเออใจเย็นดิเออแป๊บนึงเราต้องรอเวลานะครับทุกคนนี่นี่ได้ได้เฮ้ยโอ้โห มีเหล็กแม่มึงอ่ะมากูไม่เห็นเลยอ่ะโอ้โหเหลือสองชีวิตอ่ะ โอ้ยไม่เล่นละไม่เล่นละ เหลือชีวิตหนึ่งนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยกูจำได้มันมีเหล็กอยู่ตรงนี้ไม่ได้แดกกูหรอกเนี่ยเฮ้ย easy เดี๋ยวโอ้ย กูไม่เล่นแล้วไอสัตว์เอ้ย